ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งกลางป่าลึกมีตำนานเล่าขานถึงผีแม่ม่ายที่คอยไล่หลอกหลอนผู้คนทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้จะกระซิบคำเตือนว่า อย่าออกไปเดินในคืนที่ดวงจันทร์เต็มฟ้าแอนนาหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีไม่เคยเชื่อในตำนานนี้เธออาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายในบ้านเก่าริมแม่น้ำคืนหนึ่งพระจันทร์เต็มดวง หลังจากเธอทะเลาะกับน้องชายเรื่องเล็กๆเธอจึงวิ่งออกจากบ้านไปด้วยความโกรธเธอเดินไปตามทางป่าจนถึงทุ่งนากลางดึกทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นข้างหลังแอนนาหันกลับไปเจอผู้หญิงชุดขาวใบหน้าเศร้าโศกสายตาเต็มไปด้วยความโกรธผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นว่าเจ้าออกมาทำไมในคืนเช่นนี้แอนนาไม่รู้จะตอบอย่างไรหญิงชุดขาวจ้องมองเธออย่างนิ่งๆ และพูดขึ้นอีกครั้ง ข้าคือแม่ม่ายที่ถูกสามีทอดทิ้งข้าต้องทนทุกข์ทรมานและอยู่ในความมืดมิดตลอดกาล เพราะฉะนั้นข้าจะพาเจ้าไปเป็นเพื่อนข้าแอนนาเริ่มร้องไห้ขอโทษและขอให้หญิงชุดขาวปล่อยเธอไปแต่ไม่มีความเมตตา จากดวงตานั้นหญิงชุดขาวจับมือแอนนาและพาเธอเข้าไปในป่าลึกเสียงร้องของแอนนาดังขึ้น แต่ไม่มีใครได้ยินเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อแม่ของแอนนาพบว่าเธอหายไปพวกเขาออกตามหาแต่ไม่พบร่องรอยน้องชายของแอนนาที่ทะเลาะกับเธอเมื่อคืนกลายเป็นคนที่เศร้าโศก และรู้สึกผิดตลอดชีวิตทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงเขาจะนั่งอยู่หน้าบ้านมองหาพี่สาวด้วยความหวังว่า จะได้เจอเธออีกครั้งและทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงในหมู่บ้านนั้นเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ จะกระซิบเตือน อย่าออกไปเดินในคืนที่ดวงจันทร์เต็มฟ้าแต่ไม่มีใครลืมเรื่องราวของแอนนาหญิงสาวที่ถูกพาไปโดยผีแม่ม่ายเพราะความเศร้าและความกลัวนี้จะคอยตามหลอกหลอนผู้คนตลอดไป